เป็นกรณีดราม่ากันเลยนะคุณผู้ชมครับบล็อกเกอร์สาวคนนี้ชื่ออาชิตานะครับได้มีการโพสต์ระบายว่ากำลังจะถูกแบรนด์เครื่องสำอางเจ้าหนึ่งเนี่ยฟ้องร้องครับผมเนื่องจากเธอเนี่ยมีรีวิวของตามความรู้สึกจริงๆนะฮะทำให้ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าไม่กล้าจะพูดตามความรู้สึกแล้วนะจิมเนาะ
อืม ค่ะ เออ
นะครับซึ่งมีหลายคนเนี่ยก็ให้ความสนใจและก็ร่วมเป็นกำลังใจให้นะครับพร้อมสงสัยกันหนักมาว่าแบรนด์ไหนกันแน่ที่จะยื่นฟ้องบล็อกเกอร์สาวคนนี้นะครับจนหลายๆคนเนี่ยตามสืบแล้วก็พบว่าน่าจะเป็น1ใน3ผลิตภัณฑ์ของคนดังอย่าง
อืม
1 ก็คือใบเตยอาสยาม 2 ก็คือน้องฉัตรและก็
ค่ะ
3 ก็คือน้องเนยโชติกานั่นแหละ
อืม
แต่แบรนด์ที่ถูกจับตามองมากที่สุดนะฮะ คนแรกก็คือใบเตยอาสยามครับแน่นอนมีข่าวอะไรต้องลงที่ใบเตยก่อนอยู่แล้ว
ค่ะ <laughs>
นะฮะเป็นคนดังก็อย่างนี้จนเมื่อวันที่2มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะใบเตยก็รีบออกมาแก้ข่าวว่าผลิตภัณฑ์นะครับที่น้องอาเชียมาตัดพ้อนั้นเนี่ยไม่ใช่แบรนด์ของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับทำให้ชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้าไปคอมเมนต์สอบถามเหตุการณ์ดังกล่าวใน
อืม
IG ของเนยโชติกากันอย่างล้นหลามนะครับแต่ก็ยังไม่มีคำชี้แจงใดๆนะคุณผู้ชม
อืม
ล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่3มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเนยก็ได้ลงข้อความขอโทษและก็ชี้แจงอีกครั้งนะครับโดยยืนยันนะครับว่าไม่ได้หายไปไหนนะคะนอกจากทางบริษัทจะคุยชี้แจงกับน้องอาชิแล้วเนยก็อยากที่จะรอคุยกับน้องด้วยตัวเองให้เข้าใจก่อนด้วยค่ะนะครับสำหรับข้อความแถลงล่าสุดจากเนยโชติกาเนี่ยระบุว่าจากเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับเนยได้โทรไปพูดคุยขอโทษน้องอาชิและเคลียร์ทุกๆอย่างกับน้องอาชิแล้ว
อืม
เราได้ปรับความเข้าใจกันเคลียร์กันเรียบร้อยดีพร้อมยังบอกอีกด้วยนะครับว่าครั้งนี้จะเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับเนยทำให้เนยเรียนรู้ว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเราเนยขอขอบคุณทุกความคิดเห็นขอขอบคุณทุกข้อเสนอแนะมันทำให้เนยเนี่ยได้เรียนรู้มากขึ้นเพื่อไปปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปหวังว่าทุกท่านจะให้โอกาสเนยนะคะ
อืม ก็เป็นเรื่องราวไปนะคะซึ่งจบลงเรียบร้อยนะคะเขาก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ จริงก็ถ้าพูดอย่างนี้ก็คงจะเป็นบริษัทของเนยนี่แหละแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะคือบางทีมันยังไม่มีการพูดคุยกันก็อาจจะมีความเข้าใจผิดกันได้จริงๆไม่มีอะไรหรอกนะฮะ
ใช่ อืม ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะก็ยุคนี้นะคะโซเชียลเร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วบางทีก็อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นได้นะคะ
จริงจิม ใช่แล้ว